นี่ครับโอ้มีนกยุงด้วยครับ นี่ นาลีกุญชรนะครับผมเห็นนาลีกุญชรอยู่ครับแต่ผมจะถ่ายนกยุงนะครับ นี่ครับ สวยมากครับนี่ได้ยินมันร้องไหมครับนี่นกยุงโอ้สวยงามมากครับนกยุงไปแล้วนะครับ นี่ครับ พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับนี่ ข้างล่างจะเป็นพญานาคนะครับสวยงามมากครับนี่ นกยุงเราไปแล้วนกยุง <laughs> นี่จะเป็นพญาครุฑนะครับนี่ เราเห็นอยู่ข้างล่างสวยงามมากครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นพญาครุฑนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือ นารีกุญชรนะครับ นี่ครับ วัดศรีมาลัยนะครับทรงธรรมนะครับที่วังน้ำเขียวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ทำการ ก่อสร้างอยู่นะครับครับข้างบนนั้นก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะครับ นี่ครับวิวสวยงามมากครับ อยู่บนเขาเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็น รูปปั้นต่างๆนะครับนี่ยังไม่ทาสีเลยก็จะมีนารีกุญชรอะไรนะครับต่างๆ โอ้ม้านิลมังกรก็มีด้วยครับนี่ <laughs> นี่ครับเป็นม้านิลมังกรนะครับ ก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้จะคล้ายๆท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้ <laughs> กำลัง นอนหลับสบายอยู่เลยครับ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นนารีพลนะครับนี่ ข้างบนก็จะเป็น ช้างนะครับสามเสียนนะครับนี่ <laughs> โอ้เห็นหางนกยุงด้วย อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ สูงมากมากครับนะข้างบนเนี่ยจะมีนารีกุญชรด้วยครับ นะครับ ต้นไม้ในป่าตำนานป่าหิมพานต์นะครับ บริเวณข้างบนนะครับ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมาเจอ สิ่ง ที่สวยงามมากครับ เป็นวัง เหมือนวัง พญานาคนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นดินแดนสวรรค์นะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ โอ้จุดบริเวณนี้สวยงามมากครับนี่ จะมีนารีกุญชรแล้วก็มี ปีกด้วยครับตรงนี้ <laughs> สวยงามมาก ครับตรงนี้ก็จะเป็น องค์หลวงพ่อทวดนะครับ ที่เราไปเมื่อกี้นะครับ สวยงามอลังการมากครับนี่ โอ้ยเสือเฝ้าประตูนะครับ <laughs> นี่จะมีม้านิลมังกรด้วยนี่ แล้วก็ มีฤาษีตัวน้อยนะครับ สวยงามมากครับ นารีกุญชรครับ มีหัวเป็นช้างนะครับ มีตัวเป็นปลานะครับ หาดูยากมากครับนารีกุญชร